สวัสดีครับ วันนี้ก็เจอกับผม OverLose นะครับ กับเกม Tower of Fantasy นะครับผม วันนี้นะครับผมจะมาบอกอีกหนึ่งวิธีนะครับสำหรับการหาลูกแก้วแดงนะครับ ด้วยเหรียญวีร่าทองนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ หากใครสนใจเติมเงิน ผมแนะนำเลยครับ จอห์นชาวไร่ เติมถูกเติมไว ปลอดภัยไม่มี refund ย้อนหลังแน่นอนครับ หากใครสนใจเติมเงิน สามารถกดลิงก์ใต้ description ได้เลยนะครับผมสำหรับวิธีการหาลูกแก้วแดงนะครับ อีกหนึ่งวิธีที่ผมจะพูดถึงนะครับ ให้เรานะครับมาหาหมาหุ่นยนต์ตัวนี้ หมาหุ่นยนต์ตัวนี้นะครับ ในการเปิดกล่องของเขานะครับ จะต้องใช้แต้มนะครับ หนึ่งร้อย เหรียญวีร่านะครับ ต่อการเปิดหนึ่งครั้ง และต่อการเปิดหนึ่งครั้งครับ จะมีโอกาสได้ทั้งลูกแก้วแดงครับ ลูกแก้วทอง รวมถึง relic ต่างๆด้วยนะครับ ที่เป็นในระดับ เอส เอส อาร์ และเป็นระดับ เอส อาร์ ด้วยครับ สำหรับใครที่เปิดตู้ทองจนครบหมดแล้ว แต้มตรงนี้นะครับ จะได้จากรายอาทิตย์นะครับ และทำ quest รายวัน สำหรับใครนะครับ ที่พอจะมีแต้มวีร่าตรงนี้เหลือบ้างนะครับ และอยากสุ่มดวงนะครับ สามารถนะครับ มาหาน้องหมาหุ่นยนต์ตัวนี้ได้เลยครับ แล้วกดกล่องสินค้านะครับผม เราสามารถซื้อได้เลย และหลังจากนั้นเขาจะให้ไอเทมเรามา เดี๋ยวผมจะลองกดให้ดูนะครับ สำหรับไอเทมที่ได้จากน้องหมาตัวนี้ อันนี้นะครับจะเป็นไอเทมที่ผมได้นะครับ คือคลัตเตอร์นะครับ คูณ สี่สิบ อันนี้คือดวงเกลือครับ แต่ในกรณีถ้าเกิดว่าดวงไม่เกลือ สิ่งที่เราจะได้นะครับ เห็นไหม นิวเคลียสแดงนะครับ คูณหนึ่ง เครื่องฉายโฮโลแกรมนะครับ คูณสอง แล้วก็นิวเคลียสทองนะครับ คูณหนึ่ง อันนี้นะครับ ผมได้ลองเปิดในไลฟ์เรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนจะจบคลิปนี้ไปนะครับ ถ้าเกิดว่าใครชอบนะครับ ก็รบกวนนะครับ กดไลค์ครับ และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผม OverLose ด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนบ๊ายบายนะครับ สวัสดีครับ